คาดการณ์2ทางเลือกศูนย์หน้าทีมชาติไทย เสียบโควต้า 1 ใน 27 คนสุดท้ายทีมชาติไทย ลุยฟีฟ่าเดย์ หลังศุภชัย ใจเด็ด หอกฟอร์มแรงของบุรีรัมย์ประกาศถอนตัวเพราะมีอาการบาดเจ็บ เมื่อวันที่ 21 มีนาคมที่ผ่านมา เวลา 13 นาฬิกา ณ กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ กระทรวงสาธารณสุข ฟุตบอลชายทีมชาติไทยชุดใหญ่ เดินทางมารายงานตัว พร้อมตรวจหาเชื้อโควิด -19 ก่อนการฝึกซ้อมเพื่อเตรียมทำการแข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่องตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์ สัปดาห์นี้ 2 แมตช์ อย่างไรก็ตาม มีหนึ่งแข้งที่ต้องถอนตัวออกไปคือ ศุภชัย ใจเด็ดจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ได้รับบาดเจ็บจากศึกไทยลีก ทำให้นักเตะในทีมเหลือเพียง 26 คน โดยมาโน โพลกิ้งกุนซือทีมชาติไทยยืนยันว่าจะเรียกนักเตะมาทดแทนแน่นอนในตำแหน่งศูนย์หน้า ทีมข่าวจึงขอวิเคราะห์ 2 นักเตะในตำแหน่งกองหน้าซึ่งเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจในการติดทีมชาติหนนี้ 1. อาทิตย์บุตรจินดาจากโปลิศเทโร FC ศูนย์หน้าวัย 27 ปี ถือเป็นกำลังสำคัญให้กับมังกรโล่เงินมาโดยตลอด หลัง 2 ฤดูกาลล่าสุด นับตั้งแต่ย้ายมาจากชลบุรี FC ในปี 2020 โดยซีซั่น 2021 ถึง 2022 ลงสนามไปทั้งสิ้น 19 นัด เป็นตัวจริง 7 นัด และสำรองอีก 12 นัด ยิงไป 3 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์ แม้จะมีรูปร่างที่สูงถึง 180 เซนติเมตร และมีกล้ามเนื้อพร้อมปะทะกับแนวรับคู่แข่งเสมอ แถมยังมีความเร็วและความขยัน นี่อาจเป็นอีกหนึ่งทีเด็ดในการจบสกอร์ใส่เนปาลและซูรินามก็เป็นได้ สำหรับอาทิตย์บุตรจินดา ยังไม่เคยผ่านการลงเล่นให้กับทีมชาติชุดใหญ่ในแมตช์อย่างเป็นทางการ ก่อนหน้านี้เคยถูกเรียกติดเป็น1ใน 35 ขุนพลช้างศึกชุดใหญ่ในรายการ Kings Cup ปี 2019 แต่สุดท้ายไม่ผ่านการตัดตัวในรอบ 23 คนสุดท้าย ส่วนปี 2020 ได้ถูกเรียกมาติดทีมอีกครั้ง แต่ไปเกมอุ่นเครื่องกับไทยลีกออลสตาร์ในเดือนพฤศจิกายน 2020 ที่ผ่านมา 2. ชนานันท์ป้อมบุปผาจาก ทรูแบงค็อกยูไนเต็ด หัวหอกวัย 30 ปี คืออีกหนึ่งนักเตะจอมพเนจร ที่ค้าแข้งอยู่กับหลายสโมสรชั้นนำในไทย กระทั่งปี 2020 แข้งเทพได้คว้าตัวชนานันท์มาร่วมทีม แม้บทบาทส่วนใหญ่ของเจ้าตัวจะเป็นศูนย์หน้าตัวสำรอง แต่ผลงานในช่วงหลังถือว่าดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ฤดูกาล 2021 ถึง 2022 ลงสนามไป 18 นัดซัดไป 7 ประตู ในวัย 30 ปี ชนานันท์มีทั้งความเก๋าและความฟิตที่ยังพร้อมเล่นฟุตบอลระดับสูงได้อีกสบาย หากไม่มีอาการบาดเจ็บ ในเมื่อธีรศิลป์แดงดายังไม่ฟิตมาก ศุภชัย ใจเด็ดถอนตัวเพราะอาการบาดเจ็บ ชื่อของชนานันท์คงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจในการติดทัพครั้งนี้ สำหรับชนานันท์ป้อมบุปผา ผ่านการติดทีมชาติไทยระดับเยาวชนมาแล้วทุกชุด และส่วนทีมชาติไทยชุดใหญ่เคยลงฟาดแข้งไปทั้งสิ้น 9 นัด แต่ยังยิงประตูแรกไม่ได้ มาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำประกาศแต่งตั้งธีราทรบุญมาทันเป็นกัปตันทีมชาติไทยชุดอุ่นเครื่อง 2 แมตช์กับเนปาลและสุรินามตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์เดือนมีนาคมนี้ ความเคลื่อนไหวทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่ภายใต้การคุมทีมของมาโนโพกิ้งโดยมีมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำเป็นผู้จัดการทีมที่กำลังเตรียมทีมอุ่นเครื่องในช่วงปฏิทินฟีฟ่าเดย์ 2 นัดช่วงปลายเดือนมีนานี้ที่จะพบกับทีมชาติเนปาล อันดับที่ 167 ของโลกและทีมชาติสุรินามอันดับที่ 140 ของโลก ล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายวันอังคารที่ 22 มีนาคมที่ผ่านมา มาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำผู้จัดการทีมและมาโนโพกิ้งกุนซือใหญ่ของทีมพร้อมด้วยทีมงานสตาฟและนักเตะทีมชาติไทย ร่วมประชุมทีมก่อนลงฝึกซ้อมมื้อแรกที่สนามปทุมธานีสเตเดียม รังเหย้าของสโมสร BG ปทุมยูไนเต็ด โดยในการประชุมครั้งนี้มาดามแป้งได้ทำการแต่งตั้งให้ธีราทรบุญมาทันแบ็กซ้ายตัวเก่งจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเป็นกัปตันทีมชาติไทยเพื่อทำการแข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่อง 2 แมตช์ตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์เดือนมีนาคมนี้ มาโนโพกิ้งนำ 27 นักเตะช้างศึกชุดใหญ่ลงซ้อมมื้อแรกเน้นลูกทีมฟื้นฟูสภาพร่างกายเป็นหลักก่อนจัดแท็กติกการขึ้นเกมยืนยันภาพรวมสุดพอใจแข่งไทยฟิตทุกคนพร้อมเผย ได้เรียกปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์เข้ามาแทนที่ศุภชัย ใจเด็ดที่บาดเจ็บ มาโนโพกิ้งกุนซือทีมชาติไทยชุดใหญ่นำลูกทีมลงฝึกซ้อมครั้งแรกแบบปิดณสนามปทุมธานีสเตเดียม ในการฝึกซ้อมครั้งนี้ นักเตะทีมชาติไทยลงฝึกซ้อมกันโดยพร้อมเพรียงและผู้เล่นฟิตสมบูรณ์ทุกคน การฝึกซ้อมใช้เวลา1 ชั่วโมงครึ่งจึงแล้วเสร็จ ด้านมาโน่ได้ให้สัมภาษณ์ถึงการฝึกซ้อมครั้งแรกผ่านล่ามว่า เป็นเรื่องดีที่ได้มารวมตัวกันอีกครั้ง ผู้เล่นเข้ามาใหม่ได้เรียนรู้ ทุกคนได้เข้าใจแนวทางทีมชาติที่เราเล่นวันนี้ยังมีผู้เล่นที่เล่นลีกวันอาทิตย์อยู่จะพักฟื้นร่างกายโดยจะแบ่ง2กลุ่ม มาโน่ยังพูดถึงเหตุผลที่เรียกปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์เข้ามาเสริมทัพอีกว่า มิกกี้เป็นคนที่สำคัญเขาทำได้ดีในซูซูกิคัพทำให้เราคว้าแชมป์สมควรที่จะกลับมาติดทีมเมื่อศุภชัยเจ็บมิกกี้จะได้เล่นต่อหน้าแฟนบอลเขาเล่นมา2เกมหลังและทำได้ดีเราไว้ใจเขาได้ แน่นอนเรามีผู้เล่นที่ดีพอที่จะติดทีมชาติไทย100คน แต่เราพยายามเลือกผู้เล่นที่ balance สำหรับเกมแต่ละเกมที่เหมาะสม ผู้เล่นที่ยังไม่ติดขอให้ทำงานหนักต่อไป ติดตามทุกสัปดาห์ทุกเกมขอให้ผลงานดีต่อเนื่อง ธีรศักดิ์เผยพิมายศูนย์หน้าการท่าเรือ FC ขึ้นแท่นกลายเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสรที่ทำประตูได้ในศึกไทยลีกหลังลงมายิงประตูตีเสมอ 2-2 ก่อนจบ 90 นาทีช่วยให้สิงห์เจ้าท่าเอาชนะนครราชสีมามาได้ FC 3-2 ไปแบบสุดมันเมื่อวันที่ 20 มีนาคมที่ผ่านมา การยิงประตูของเจ้าต้นนั้นทำให้เจ้าตัวขึ้นแท่นเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ที่ยิงประตูให้ทีมในศึกไทยลีกในวัยเพียง 19 ปี 5 เดือน 27 วันถือเป็นผู้เล่นอายุน้อยที่สุดอันดับ 3 ที่ทำประตูได้ในฤดูกาลนี้ เจเด็ดมีลาภเฮดโค้ชสิงห์เจ้าท่ากล่าวว่า เขาเป็นเด็กที่มีความสามารถแต่ในเรื่องประสบการณ์ในไทยลีกยังต้องใช้เวลาแต่ในเรื่องฝีเท้าผมคิดว่าเขาดีมากมีความเร็วสปีดฉลาดและพลิกบอลเก่งมากๆที่สำคัญจังหวะเข้าทำดีด้วยเหลืออย่างเดียวคือเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับเขาและการเล่นที่ถูกต้องในแง่ของความเป็นกองหน้าที่อันตรายเชื่อว่าเขาจะเป็นกำลังสำคัญของเราและทีมชาติไทยในอนาคต อาจารย์ประพันธ์เปรมศรีนักกีฬาฟุตบอลทีมชาติไทยเปิดเผยถึงอาการป่วยของอดีตกองกลางฟุตบอลทีมชาติไทย ที่เล่นในระหว่างปี 2523 ถึง 2529 ชลิต สัตบรรณ วัย 62 ปีหลังล้มป่วยมาตั้งแต่ปลายปี 2564 ด้วยอาการเส้นเลือดหัวใจตีบทำให้ต้องเข้ารับการผ่าตัดที่โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ โดยแพทย์ได้ผ่าตัดบายพาสเส้นเลือดหัวใจที่ตีบได้แค่3จาก4เส้นอีกเส้นไม่สามารถผ่าได้เนื่องจากขณะนั้นหัวใจอ่อนแรงและเสียเลือดมาก หลังจากออกจากโรงพยาบาลแล้ว ยังมีอาการของกล้ามเนื้ออ่อนแรงนอนติดเตียงต้องเจาะคอเพื่อให้อาหารทางสายยางแต่ยังพอพูดจาสื่อสารได้บ้าง อาจารย์ประพันธ์กล่าวว่าชลิต สัตบรรณไม่ได้มีครอบครัวทำให้น้องสาวต้องช่วยดูแลพี่ชายอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีสลับกับต้องไปหาหมอที่โรงพยาบาลซึ่งในการรักษาต้องจ่ายยาค่ารักษาผ้าอ้อมผู้ใหญ่และอุปกรณ์จำเป็นอื่นๆอย่างต่อเนื่อง ทางอดีตเพื่อนนักฟุตบอลทีมชาติไทยพยายามหาทางช่วยเหลือกันทุกทาง รวมถึงจัดเตะฟุตบอลการกุศลเพื่อระดมทุนช่วยเหลือแบ่งเบาภาระแต่ยังติดขัดตรงที่มีโควิด -19 อยู่ตอนนี้จึงขอเรียนแฟนบอลชาวไทยหรือประชาชน อยากเป็นกำลังใจหรือช่วยเหลืออดีตนักเตะทีมชาติไทยที่ป่วยช่วยเหลือตัวเองไม่ได้สามารถสมทบทุนช่วยเหลือได้ที่น้องสาวของชลิตโดยตรงคือ นางปิยานุช บูรณศิริ ธนาคารไทยพาณิชย์หมายเลข 440-196-713-4 สำหรับชลิต สัตบรรณเล่นในตำแหน่งกองกลางจบการศึกษาจากพละศึกษามสว สังกัดสโมสรธนาคารกรุงเทพก่อนก้าวมาติดทีมชาติชุดใหญ่ ลีลาการจ่ายบอลแม่นยำจนได้รับการยกย่องให้เป็นสุภาพบุรุษนักบอลอีกคนหนึ่งของวงการฟุตบอล เคยคว้าแชมป์ซีเกมปี 2526 และอยู่ในทีมชุดประวัติศาสตร์ในการแข่งปีโอลิมปิกที่ประเทศสิงคโปร์ปี 2527 สามารถเอาชนะเกาหลีใต้ 2-1 ชนะจีน 1-0 และไล่ถล่มญี่ปุ่น 5-2 ทีมชุดนี้ประกอบด้วยดาวดังอาทิเช่น ปิยพงษ์ผิวอ่อน ชลอหงส์ขจร เฉลิมวุฒิสง่าพล มารัตทองท้วม ชลิตสัตบัน สุรักษ์ชัยกิติ นราศักดิ์บุญเกลี้ยง สุทินใจกิติ วรวรรณชิตวนิช ประพันธ์เพมศรี และอำนาจเฉลิมชวลิต